ตำนานสัตว์ประหลาดและสิ่งลี้ลับในแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านหลายประเทศ ซึ่งเรื่องราวของสัตว์ประหลาดและสิ่งลี้ลับในแม่น้ำโขงนั้น เป็นตำนานที่เล่าขานกันมาช้านาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของพญานาค ซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานที่เชื่อกันว่า อาศัยอยู่ในแถบลุ่มแม่น้ำโขงแห่งนี้ และเป็นผู้ปกปักรักษาแม่น้ำโขง ตำนานแรกก็คือพญานาคนั่นเอง พญานาค นาคา หรือนากาที่ฝรั่งชอบเรียก สัตว์ในตำนานที่มีลักษณะคล้ายกับงูใหญ่ เชื่อว่าเป็นผู้ปกป้องแม่น้ำโขง มักปรากฏตัวในช่วงเทศกาลหรือเหตุการณ์สำคัญต่างๆ เช่น วันเพ็ญเดือน 12 ตำนานการปรากฏตัวของพญานาคมีเรื่องเล่าถึงการเห็นพญานาคในคืนวันเพ็ญเล่าถึงการนำโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองให้กับชุมชน ตำนานที่ 2 วิญญาณในแม่น้ำมีความเชื่อเกี่ยวกับผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบลุ่มแม่น้ำโขงว่า มีวิญญาณของผู้ที่จมน้ำมักปรากฏตัวให้เห็นใน บ่อยๆ ในช่วงกลางคืน เพื่อเป็นการเตือนใจให้ระวังเมื่ออยู่ใกล้น้ำเพื่อความปลอดภัยของผู้คน ตำนานที่ 4 สัตว์ประหลาดอื่นๆในแม่น้ำโขง มักมีการเล่าขานถึงสัตว์ประหลาดที่มองไม่เห็นเช่น มนุษย์ในเขตป่าใกล้เคียงแม่น้ำโขง ซึ่งอาศัย มักหลบซ่อนไม่ให้ผู้คนในยุคปัจจุบันเห็น และทำตัวลี้ลับ บางคนเชื่อว่าสัตว์เหล่านี้เป็นตัวแทนของความกลัวในธรรมชาติ ตำนานที่ 5 อารยธรรมโบราณ หลายสิ่งลี้ลับในแม่น้ำโขงเกี่ยวข้องกับอารยธรรมโบราณ เช่น การเสาะหาขุมทรัพย์ภายใต้แม่น้ำโขง ซึ่งมีผู้เชื่อว่าแต่ก่อนในสมัยโบราณ มีอารยธรรมโบราณ ซึ่งได้ล่มสลายลงไปแล้วทิ้งทรัพย์สมบัติแล้วทำให้จมลงแม่น้ำโขง จึงทำให้คนปัจจุบันมักจะไปเสาะหาทรัพย์สมบัติภายใต้แม่น้ำโขงเป็นปัจจุบัน ตำนานที่ 6 ตำนานความเชื่อพื้นบ้าน มักมีความเชื่อของชุมชนที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญในแม่น้ำโขง เพื่อเคารพพญานาคและวิญญาณต่างๆ ที่สิงสถิตอยู่ในแม่น้ำโขง ประเพณีเหล่านี้เป็นประเพณีที่ทำเพื่อขอพรจากโลกวิญญาณ ซึ่งเขามีความเชื่อว่าวิญญาณเหล่านั้นจะกลับมาทำให้ชีวิตและชุมชนเจริญรุ่งเรืองทำให้ผลผลิตการปลูกมีความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง ตำนานที่ 7 ความลี้ลับของสัตว์น้ำในแม่น้ำโขง ซึ่งแม่น้ำโขงนั้นเป็นแม่น้ำที่หลากหลายทางชีววิทยามากทำให้มีปลาหรือสัตว์น้ำชนิดต่างๆ มากมาย ซึ่งปลาที่เป็นเจ้าแห่งแม่น้ำก็คือปลาบึกนั่นเอง ซึ่งปลาบึกนั้นเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่อาศัยอยู่ในน้ำจืด โดยเฉพาะในแม่น้ำโขง มีความเชื่อเกี่ยวกับการว่าปลาบึกนั้นมีอายุหลายร้อยปีพันปีนะครับ ความลี้ลับอันดับที่ 9 การเดินทางสู่แม่น้ำโขง ซึ่งมีทั้งคนไทยฝรั่ง จีนเวียดนาม โดยเฉพาะนักสำรวจแห่งตะวันตกหรือฝรั่งนั่นเอง มีการท่องเที่ยวมุ่งเน้นไปการสำรวจตำนานและสัตว์ประหลาดต่างๆ เปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติได้เรียนรู้และเข้าใจวัฒนธรรมในท้องถิ่น ซึ่งบางคนได้รับเรื่องลี้ลับในการเดินทางแม่น้ำโขงเป็นอย่างมาก เช่น การเห็นวิญญาณ การเห็นสัตว์ประหลาด การเห็นภูตผีปีศาจต่างๆทำให้เป็นเรื่องเล่าขานมาจนถึงปัจจุบันนี้